สำเร็จแห่งการพัฒนาสูตรนี่คือแป้งที่กิฟฟรีนภูมิใจที่สุดในรอบ25ปีที่ผ่านมา f l o w l e s s c o m p a c t p o เด e r แป้งผสมรองพื้นเนื้อบางเบาเพื่อผิวสวยไร้ที่ติดเนื้อแป้งนุ่มละเอียดดุดกรรมยีบางเบาสบายผิว เรียบเนียนกลมกลืนกับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติเบลอรูขุมขนและริ้วรอยเผยผิวกระจ่างใสไม่มันเยิมนวลเนียนตลอดวันมีสารบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นปกป้องผิวเต็มประสิทธิภาพใหม่ก i ฟ e r i n น v n o โน e วียฟลอเ s สค o มแพควเ S.P.F. 50บบวก P.A. บวกบวกบวก สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ www.giffarine.com line giffarine official โทร1101 shopee และ l a ซาด a า